ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับ กับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ พามาติดตามครับหลังจากที่ ผมได้ผสม ไว้แล้วครับ วันที่ 9ที่ถึงนี่ครับวันที่ 9ที่ถึง ก็สิเข้า4 เดือนครับ ว่านเขาฮ้องครับ ว่านฮ้องเบิดมื้อครับฮ้องแต่เช้าจนค่ำ นะครับเพราะว่า งัวขังตัวเดียวครับบ่ได้ มีตัวอื่นมาขัง ไว้นำก็เลยบ่รู้ว่าเขา ขึ้นแบบใดเป็นแบบใดครับ ก็เลยมาสังเกตเบิ่งครับช่วง มื้อต่อมาครับ คือ ว่านฮ้องเบิดมื้อครับ เพราะว่าเขาสิเข้า9 เดือนเเข้า4 เดือนแล้วครับวันที่ 9นี่ครับก็ครบ4 เดือน ผมก็สังเกตหรือว่าผมก็สงสัยอยู่ครับว่า งัวผสมได้ สิเข้า4 เดือนนะครับเขามาฮ้องนะครับ หรือว่าเขาขึ้น หัวลูกครับก็เฒ่า ก็เลยบอกว่าสงสัยเขาขึ้นหัวลูกครับได้3 เดือน4 เดือนครับ งัวแม่แดงนี่ครับ มาสังเกตเบิ้งชมเบิ้งครับ นี่ครับนอนอย่างนี้นะครับ เบิ้งไปเรื่อยๆครับ ผมก็สิสังเกตเบิ้งอีกรอบนึงครับ สังเกตเบิ้งอีกรอบนึงตั้งแต่วันที่ 3ครับ3 เมษาครับ ไปจนกว่าถึงวันที่23 เมษาครับ20 มื้อหรือว่า25 มื้อครับ ถ้าเขามีอาการเป็นสัดหรือว่าเขาฮ้องอีกครับผมก็สิได้ผสมอีกครับ ถ้าเขาบ่มีอาการเป็นสัดครับผมก็สิบ่ได้ผสมนะครับ เพราะว่าทุกสิ่งอย่างนี่คือเรามีการเรียนรู้ครับต้องศึกษาไปเรื่อยนะครับ บ่แม่นว่างัวผ่านไปได้1 เดือนแล้ว ผ่านนะครับมันก็เป็นบางตัวนะครับเป็นบางตัว บางตัวก็บ่ผ่านนะครับนี่คือประสบการณ์ที่ผมได้สังเกตเบิ่งว่าชมว่าอยู่คอกของเจ้าของนะครับ สำหรับงัวแดงตัวนี้ครับ วันที่ 9เนี่ยครับ9 เมษายนก็จะครบ4 เดือนนะครับแต่เมื่อวานวันที่ 3นะครับ เขาฮ้องครับ เขามีอาการฮ้องเบิดมื้อครับ ก็เลยมา นับมื้อไว้ไหมครับว่าอีก20 มื้อหรือว่า25 มื้อนะครับ21 มื้อนี่ครับเขาสิมีอาการเป็นสัดหรือว่าฮ้องอีกบ่นะครับ ถ้าเขาฮ้องผมก็สิได้ผสมครับ ถ้าฮ้องก็คือว่าเขาเป็นสัดบ่ติดนะครับถ้าเขาบ่มีอาการนะครับก็แสดงว่าเขาติดลูกครับ ขึ้นหัวลูกครับผู้เฒ่าว่าขึ้นหัวลูก เขามีอาการอยู่แบบนี้นะครับ แต่ก็ บ่ค่อยมีน้ำออกนะครับจากจิ้มเขาครับ บ่มีน้ำออกมานะครับแต่มีอาการฮ้องนะครับ เช้าผมก็ได้มาเบิ่งจิ๋มเขา จิ๋มเขาหดดีครับ ก็รอลุ้นนับไปอีกครับ 20 มื้อนะครับ 21 มื้อ สังเกตไปเรื่อยๆครับ การดูแลงัวก็ต้องเอาใจใส่แบบนี้นะครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ สมงัวหน้าฮ้อนนะครับ หน้าแล้งเนี่ยมันผสมติดยากครับ ผสมติดยากอยู่ครับ เพราะว่างัวบ่มีหญ้ากิน งัวอากาศมันฮ้อนครับ หลายสิ่งหลายอย่างมาประกอบกันครับ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ผมก็ขอขอบคุณนะครับ ท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้ก็อย่าได้มีครับ บุญกุศลนำตุ้มนำสู้ทุกบาทย่างเด้อพี่น้องครับ ท้ายคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนำนะครับเด้อ แจ้งเตือนคลิปต่อไปครับ กล่าวคำว่าสวัสดีครับ